นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ยะถาปิ กุมภการัสสะ กะตามุตติ กะภาชนา สัพเบเพดะปริจจันตา เอวังมัญจานะชีวิตันตีติ โอกาสต่อแต่นี้ไป จะได้แสดง ธรรมกถาพรรณนา สัตถุคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พอเป็นแนวทางแห่งสัมมาปฏิบัติ เพื่อพุทธบริษัทผู้สนใจในการสดับ จะได้ถือปฏิบัติสืบต่อไป บัดนี้จะแสดงธรรมกถา อยู่อนุโมทนากุศล ฌาปนสถาน จิตบำรุง จิตแห่ง ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย พอสมควรแก่เวลา ความว่าบุญย่อม ต้อนรับผู้กระทำบุญไว้ ผู้จากโลกนี้ไปสู่โลกอื่น เหมือนญาติต้อนรับญาติผู้เป็นที่รัก ผู้จากไปแล้วกลับมาโดยสวัสดิภาพฉะนั้น การให้ทรัพย์ภายนอกให้เกิดทรัพย์ภายในอย่างเดียวก็หาไม่ ต้องเป็นเครื่องผูกมิตรไว้อีกส่วนหนึ่ง ดังบาลีอุเทศเทศนาว่า ดัง มิตตานิ หันทติแปลว่า ผู้ให้ย่อมผูกไมตรีไว้ได้ ดะดังมิตตานิ คันทติ ผู้ให้ย่อมผูกไมตรี ไว้ได้ คนเราถ้าไม่เคยให้อะไรแก่ใครเลย ย่อมเป็นคนคับแคบ ไม่มีอะไรเป็นเครื่องผูกใจผู้อื่นไม่มีใครคิดถึงไม่มีใครสงสาร ไม่มีใครเห็นใจ เมื่อถึงคราวจำเป็นจะต้องอาศัยแรงผู้อื่นก็ไม่มีใครเต็มใจช่วยเหลือ เหมือนเรือไม่มีพาย อาศัยมือสองข้าง กระพุยน้ำข้ามฝั่งกว่าจะถึงฝั่งก็ เหน็ดเหนื่อย หรือ ไม่สามารถข้ามฝั่งได้ ถ้าเป็นแม่น้ำใหญ่กว้างขวางและไหลเชี่ยว ส่วนคนที่มีไมตรีผู้มี กับผู้อื่นด้วยการให้ ชื่อว่ามีการผูก เหนี่ยวรั้งไว้ใจ ให้เขาคิดถึง คิดช่วยหรือ ตอบสนองและป้องกัน เหมือนกับมีสะพานเดิม ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มาร่วม ปรารภ ซึ่งอายุคือความเป็นอยู่ ของตนและ ของผู้อื่นเห็นว่า คนทุกคนที่เกิดมาในโลกนี้ จะอยู่ใน ฐานะไหน มีรูปร่างผิวพรรณ อย่างไรก็ตาม ย่อมตกอยู่ในอำนาจ กฎธรรมชาติคือแก่ เจ็บตาย ด้วยกันทุกคนไม่มี ยกเว้น ผู้ใดล่วงพ้นไม่ได้ หรือบางคนรักษาอนามัยดีและมีบุญส่วน ช่วยเหลือไม่ให้เป็นโรค ซึ่งตนได้ทำไว้แต่ปางก่อน ถึงคราว จากการเจ็บไข้ได้ป่วยที่ร้ายแรง และเป็นลาภอันประเสริฐเพราะไม่มีโรคก็ตามแต่ ก็หนีความตายไปไม่พ้น มีอานุภาพมาก มีอายุมากเท่าไหร่ก็ ใกล้ ความตายเข้าไปทุกทีทุกที องค์สมเด็จพระชินสีห์ สัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงอุปมาชีวิต ของมวลสัตว์ไว้ดังนี้ ชีวิตของมนุษย์ เหมือนหยาดน้ำค้าง พอถูกแสง พระอาทิตย์ที่พลันจะแห้งไปฉันใด ชีวิตของมนุษย์ ก็ฉันนั้น ถูกชราพยาธิ มรณะ รุ่ม อยู่เสมอ อย่างมากไม่เกิน150 ปี120 ปีก็จะตายแน่นอน ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลาย เหมือนต่อมน้ำ ไม่ช้าก็แตก กระจายหายไป ชีวิตของมนุษย์ ทั้งหลาย เหมือนรอยขีดลงในน้ำ พอยกไม้หรือนิ้วมือขึ้น รอยจีดก็หาย วับไปฉันใด ชีวิตก็ฉันนั้น หรือชีวิตมนุษย์ เหมือนน้ำในลำธาร ที่ไหลไปไหลไป ที่ไหลมาจากภูเขา ย่อมไหลลงไปรวมในมหาสมุทรฉันใด ชีวิตของมนุษย์ ก็ย่อม รวมลงในความตายฉันนั้น อันหนึ่ง ชีวิต ของมนุษย์ เหมือนก้อน น้ำลาย อันหนึ่งชีวิตของมนุษย์เหมือนชิ้นเนื้อย่างไฟ และ ชีวิตของมนุษย์ เหมือนวัวที่เขาจูงไปจะฆ่า เดินเข้าไป เท่าใดก็ใกล้ความตายเข้าไปเท่านั้น การที่องค์ พระ ชินสีสัมมาสัมพุทธเจ้า แสดงไว้ดังนั้น ก็เพื่อชี้ให้เห็นว่า คนทุกคนเกิดมาแล้วต้องตาย หนีความตายไม่พ้น และผู้ที่ตาย ถ้ายังมีกิเลสตัณหาก็ต้อง กลับมาเกิดอีก ตายอีก หาเวลายุติลงไม่ได้ เพราะฉะนั้นพระองค์จึงตรัสแนะนำว่า ความเพียร ควรทำเสียแต่วันนี้ ใครจะรู้ได้ว่า มัจจุราช พญามัจจุราชซึ่งมีเสนาหมู่ใหญ่ จะมาถึงตนเมื่อใด การที่ท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้ร่วมใจกันสร้างฌาปนสถาน คือที่เผาศพถาวรที่เรียกว่าเมรุนี้ เมื่อพิจารณา โดยเหตุผล คงได้ความมุ่งหมายดังนี้ 1. เพื่อสงเคราะห์อนุเคราะห์ผู้อื่น 2. เพื่อรักษาความสะอาด 3. เพื่อหวังบุญกุศล คนเรามีฐานะไม่เหมือนกัน บางคนมีบางคนจน แต่คนจนมีมากกว่าคนมี คนมีเนาะคนมีได้อาศัย คนจนในด้านกำลังกาย เหมือนคนมีเงิน ร่วม ทุนกัน ตั้งโรงทานอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งจะต้อง อาศัย กรรมกรจำนวนมากใช้ในโรงทานนั้น ถ้าคนจน ไม่ให้ความร่วมมือ คนงานก็ เปิดดำเนินการไม่ได้ เพราะ เครื่องจักร ก็ต้องใช้คนเดินเครื่อง คนจนอาศัยคนมีในด้านการเงิน ฉะนั้น การสร้างเมรุนี้ขึ้น ไว้ในวัดนี้ ป่าช้านี้ซึ่งเป็นศูนย์กลางของพุทธศาสนิกชน ใน ถิ่นนี้ จึงเป็นการ สงเคราะห์อนุเคราะห์ แก่บุคคลทั่วไป ผู้หวังพึ่งพาอาศัยจะได้ เผาตนและ บริวาร ของตน ที่ตาย ให้สิ้น ซากตามประเพณี อันการสร้างฌาปนสถาน หรือเชิง ตะกอน ที่สำหรับ เผาศพนี้ ไม่ได้มีแต่ปัจจุบัน แม้แต่อดีตก็มีอยู่ ผู้สร้างมาแล้ว แต่รูปร่างย่อมเปลี่ยนแปลงไปตามวิวัฒนาการของโลก ในคัมภีร์ คุตกตนิกายอปา ทานะ แสดงไว้ว่า รูปหนึ่ง พระอรหันต์รูปหนึ่งได้ประกาศบุพกรรมของตนแก่เพื่อน พรหมจรรย์ว่าเมื่อมหาชนทั้งหลาย สร้างเชิงตะกอน ที่ถวายพระเพลิง พระบรมศพ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่า ปทุม มุตตระ เรามีจิตเลื่อมใสได้ช่วย เหลือและถวาย เครื่องหอม เพื่อการนั้น มุ่งบูชา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ด้วยอานิสงส์ที่ได้ร่วมกุศลในการสร้างเชิงตะกอนนั้น ทุกชาติที่เกิด ไม่เคย ประสบความทุกข์เพราะ ผลกรรมชั่ว และ ผลกุศลกรรมอันเกิดแก่การสร้างเชิงตะกอนนั้น เป็นเสมือนเพื่อนที่ดี คอยสะกิดไม่ให้ทำความชั่ว และเตือนใจให้ทำกรรมดี ผลกรรมที่ข้าพเจ้า ทำมาทุกชาติมีชาติสร้างเชิงตะกอนเป็นต้น เสริมสร้างให้เกิดในศาสนาของพระบรมศาสดาของเรา แล้วเกิดเลื่อมใสในเพศบรรพชิต จึงออกบวชเป็นภิกษุบำเพ็ญสมณธรรม และได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญารูปหนึ่ง ใน พุทธศาสนา บุคคลตัวอย่างที่ยกมาแสดงนี้ เป็นพยานเป็นยืนยันว่าการสร้างที่เผาศพ จะลักษณะใดก็ตาม ราคามากน้อยเท่าใด สวยงามไม่สวยงามเพียงใดก็ตาม ถ้าผู้สละทรัพย์สร้างมีจิตใจมุ่งต่อบุญกุศล ไม่ได้หวังเลยอย่างใดอย่างหนึ่ง เป็นเครื่องตอบแทนและการทำนั้น เป็น กรรมสุจริต ผลิตผลในทางดี ตาม ส่วนแห่งผู้รับและเทศและเจตนา ของผู้ให้ ดังในพระพุทธภาษิตว่า สุขกามานิภูตานิ โยดันเทนะ นะ หิสติ อัตตโน สุขมาเสโน เป็นจะโซ ละพเตสุขัง แปลว่า ผู้ใด แสดงแสวงหา สุข เพื่อตน ไม่เบียดเบียนสัตว์ผู้ต้องการสุขด้วยอาชญาผู้นั้น ตายไปแล้วย่อมได้สุข คนทุกคนต้องการความสุข จึงพยายาม ทำงาน แสวงหาเงิน ทองตามที่คนเข้าใจว่าจะได้ เมื่อนำมาใช้จ่ายให้เกิดความสุข สบายแก่ตน แต่กรรม เข้าใจของคน บางคนก็ผิด ความเข้าใจของคนบางคนก็ผิดของ บางคนก็ถูกการ จะตัดสินว่าของใครผิดถูกนั้น ต้องตัดสินด้วยกฎหมาย หรือศีลธรรมและ ประเพณี ด้วยการแสวงหานั้น ผิดกฎหมาย ผิดศีลธรรมและผิดประเพณีหรือไม่ เป็นการแสวงหาที่ผิดหรือไม่ ถ้าการแสวงหานั้นไม่ผิด กฎหมายไม่ผิดศีลธรรมและไม่ผิด ประเพณี การแสวงหานั้นก็ถูกต้องดีงาม ความสะอาดเป็น ของจำเป็นแก่ทุกๆคนและสถานที่คน เรา ถ้าสะอาด แต่เพียงร่างกายของตน ส่วนเครื่องใช้และสถานที่ สกปรกก็ใช้ไม่ได้ ต้องสะอาดพร้อมทุกๆอย่างจึงจะจัดเป็น คนสะอาด เฉพาะ อย่างยิ่งการเผาศพ ถ้าเผากัน เรี่ยราดไปไม่มีที่เผาแน่นอน ความอาดูรสกปรกก็จะเกิดขึ้น เป็นที่ อุจจาดบาดตาของผู้ได้เห็น และอาจเป็นแหล่งให้เกิดโรคอย่างใดอย่างหนึ่งเพราะ เนื้อหนัง มังสังของคนเรา พวกเรา ชอบ ในสมัยหนึ่ง และเกลียดกลัว ในอีกสมัยหนึ่ง คือสมัยนี้ สมัยที่ตาย ก่อนตายแม้จะรักใคร่พอใจ อย่างใดก็ตาม เมื่อตายเน่าพอง น้ำเหลืองไหล ส่งกลิ่นเหม็น เราเกลียดเขา เราเกลียดเรากลัว ไม่ต้องการเข้าใกล้ ต้องการเผาหรือฝัง ให้เสร็จไป เพียงเท่านี้ก็เป็น เครื่องพิสูจน์ให้เห็นได้ว่า เราต้องการความ ไม่มีโรค พระอนันตชินสีผู้ตั้งพระพุทธศาสนา ทรงแสดงเหตุ ให้เกิดความ เสื่อมและความเจริญไว้ เหตุนั้นคือกรรมได้แก่การกระทำ แบ่งออกเป็นสอง อย่างตามที่ ทำคือ 1. กรรมชั่ว 2. กรรมดี การทำชั่วเป็นเหตุให้เกิดความเสื่อม คือเสื่อมทุกๆอย่าง ทั้งทรัพย์สิน ชื่อเสียงศีลธรรมวัฒนธรรมและ ระเบียบประเพณี เมื่อทุกๆอย่างเสื่อม ยก ผลที่ตามมาก็ทำให้เกิดทุกข์แก่ผู้ทำ เมื่อใด ก็ เมื่อ ส่วนบุญกุศลอันเป็น เสบียงเดินทางในวัฏสงสาร คนใดเตรียมไว้พร้อมบริบูรณ์แล้ว เพื่อเดินทางก็ไม่ต้อง อดอดอยากอยาก และ หมดความกังวลใจ เมื่อถึงความ คราวจะเดินทาง คิดถึง เสบียงก็ไม่เป็นทุกข์ เพราะ ตนได้เตรียมไว้พร้อมแล้ว การจากโลกนี้ไปสู่โลกอื่น ก็เหมือนการเดินทางไกล ไปต่าง ถิ่น เป็นเวลานาน ชีวิตสังขารของสัตว์ มนุษย์ และมนุษย์ทั้งหลายก็ย่อม แตกดับไปตามกาลเวลา ดังพระพุทธพจน์ หัวข้อเทศนาว่ายะธาปิ กุมมการสะ กะตามันติ กะภาชนา เป็นอาทิความว่า ภาชนะดิน ที่ช่างหม้อทำแล้ว ล้วนมีความแตกเป็นที่สุดฉันใด ชีวิต ของคน ทั้งหลายก็ฉันนั้น ดังแสดง ธรรมเทศนามา ก็พอสมควร แก่เวลาขอยุติ ลงเพียงเท่านี้ท้ายนี้ ก็ขอ อำนวยอวยพรอ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ และบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบัน ขอจงมารวมกันเป็นมหันตเดชานุภาพสนับสนุนส่งเสริมเกื้อกูล ให้ท่านทั้งหลายประสบแต่ความสุขความเจริญเจริญยิ่งด้วยอายุวรรณสุขะพลานามัย ทวีคูณ จนถึงด้วยขอจนถึงมนุษย์สมบัติสนุผัติ มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติ ด้วยดีเทิน และมีความสุข กายสุขใจ ในการตัดละกิเลสทั้งหลายทั้งปวง ในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ แสดงพระสัทธรรมเทศนามาพอสมควรแก่เวลา เอวังก็มี ด้วยประการฉนี สิงหฤทธิ์ผู้บันทึก